สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมดีใจมากว่านิอัรชัดหรือว่าน้องผมจะมาที่บ้านผมเลยนะครับ โอ้โหผมดีใจมาก และวันนี้นะครับ ผมจะแกล้งเขาด้วยพลังจิตใจ และถือว่าเขาร้องไห้หรือเขาอะไรนะครับผมก็จะมาให้นี่เงิน 40 บาทนะครับทุกคน โอเค รอประมาณอีก อันนี้ก็8โมง5นาทีนะครับ ผมก็จะมาแกล้งเขาโทรมาเมื่อกี้ เขาบอกว่าเขาถึง10 โมงนะครับทุกคน โอเคครับ รออีก 2 ชั่วโมงนะครับทุกคน จัดไป ก่อนอื่นนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูทุกคนต้องกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม โอเคนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามแล้วกันนะครับ โอเค จัดไป ทุกคนครับ ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าตอนนี้ 10 โมงเลยครับ มันยังไม่มา เดี๋ยวกูโทรแม่งเลย ทุกคนนะครับ ผมอยากแกล้งเขา ผมหาว่า นี่คือ EP 1แล้ว ประมาณนั้นนะ EP 1นะ แล้วก็ผมอยากฝากทุกคนว่าอย่าลืมกดติดตาม นี่ครับ กดติดตามนะครับ กดติดตาม แล้วก็ <coughs> นี่คือ EP 1นะครับ ทุกคนมองว่าผมจะแจกไหม ผมจะแจกไหมทุกคน ผมจะแจกไหม ถ้าผมแจกนะ ผมให้20ถ้า เอ้ยมันร้องไห้ผมให้40ถ้าไม่ร้องไห้ผมให้20 บาท 20 บาทจริงๆนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมอยากให้เซอร์ไพรส์น้องผมไม่ใช่นิอัรชัดคือคนนี้ ถ้านิอัรชัดคือคนนี้ โอเคนะครับ ทุกคนไม่เชื่อหรอ ถ้าทุกคนอยากดูต้องกดไลค์คลิปนี้ และกดไลค์ให้ถึง 10 คน ทุกคนไม่เชื่อใช่ไหม ว่าผมไม่ทำจริง ผมทำจริง โหทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ไอชาตินี้นะครับ และไอชาตินี้ คือน้องของผมที่จะมาดูแลผม ที่น้องผมคือนี่ครับ นี่คือน้องผมทั้งหมด ทั้งหมดคือน้องผมนี่ครับ นี่คือน้องผมทั้งหมด ที่จะมาทำคลิปกับผม นี่ ทุกคนไม่รู้จักคนไหน ทุกคนบอกได้นะครับ อยากเห็นหน้า อยากเห็นในคลิปนี้ อยากเห็นในคลิป ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามนะ กดไลค์นะ คอมเมนต์ด้วยนะ จะทำอะไรก็ทำได้นะ โอเคนะครับ ทุกคนครับ มันยังไม่มาครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากทำแบบนี้ ทำอะไรแบบสนุกสนานแบบ My Mesh Nice ผมติดตามอยู่นะครับ My Mesh Nice ผมอยากให้ทุกคนกดติดตามนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนอยากทำคลิปอะไร ทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไร ทุกคนก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคนะครับ จบประมาณคลิปนี้นะครับ คือ EP ที่ 1 นะครับ ถ้า EP 2 นะครับ ผมก็จะมาบอกอะไรนะครับ โอเคนะครับ จบในคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย